เหงาไหมนะ <laughs> หมึกไม่ค่อยจับครับ เออ จับห่างมากครับ ตีปลาดีกว่าไหม <laughs> ตีพวกแคโรพวก drop shot นะเออ หมึก อุ้ยมา มาแล้วไอ้กูพูดถึงปลาไม่ได้นะ มาเลยมาเลย เอ้ยพูดถึงปลาไม่ได้ หมึกมาเลย ว้าบกระชากไปเลยครับ อู้ตัวนี้ถือว่าตัวสวยนะ เอ้ยหมึกใหญ่ครับนี่ โอ้ยเฮ้ย จะหนีไปตกปลาซะหน่อย หมึกบอกเอ้ยหมึกก็มีนะ